โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ ในกรณีนะครับ เดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่ามา revise เจ้าตัวเมนูนะครับ ให้มันดูเป็นผู้เป็นคนนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เอาแหละผมขออนุญาตปิด panel ผมอยู่ที่ตรงบริเวณเมนูนะครับ แล้วก็ผมจะทำการเขาเรียกว่า นะครับ revise นะฮะ ตรงนี้เราจะเริ่มจากการ revise ส่วนที่เป็น background ฉากหลังก่อนนะครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยผมก็ไป research มานะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าหาจุดที่จะ revise พวกเรานะครับ อาจจะไม่ได้อธิบายที่มาที่ไป มันคือเพื่อมันคือการปรับสไตล์นะครับ ก็ผมก็ไป debug ตัวเขาเรียกว่า ซี เอส เอส ของมันดู แล้วก็ดูว่าจะปรับแก้ตรงไหนได้บ้าง เช่นในส่วนของเจ้าตัว slider นะครับ ว่าเอ๊ะเราจะทำการเพิ่ม background ไปยังไงนะครับ ก็อันนี้ผมจะขออนุญาตก๊อปแปะเลยแล้วกันนะในส่วนของ background นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะ เพิ่ม background โดยใช้โค้ด syntax ดังต่อไปนี้นะครับใส่เพิ่มเข้าไปที่ตรง ตัว slider นะครับปุ๊บแบบนี้นี่ก็จะมี background นะครับ ซึ่งผมเตรียมรูป background ไว้นะครับ เป็นรูปนี้นะครับ ให้ทีมงานทำขึ้นมานะครับ ก็วางเข้าไป แต่ว่าตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะต้องปรับให้เป็น transparency นะครับ หรือเปล่าเนอะ จำไม่ได้ขอดูก่อนมี transparency ไหม นะครับ ไม่มีนะ ไม่เป็นไร มันไม่ต้องใส่แค่ใส่แค่ background เฉยๆนะครับ ถัดมาต่อนะครับน่าจะเป็นส่วนของเจ้าตัวนะครับ ไอตัวเมนูนะครับ A A A เมนูงี้นะ A เมนูงี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องทำการใส่ background เป็น transparency นะครับอ่าอันนี้ผมเอามาที่ A เมนู แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่านี้ ปุ๊บปุ๊บอ่าวางเข้าไปอย่างเงี้ยปุ๊บนะนะครับ ให้เป็น transparency ก่อน จะเห็นว่าตอนแรกไม่ทานมันเป็นสีดำ นะครับ พอทานปุ๊บอ่ามันพออันนี้คือไม่ทาน พอทานปุ๊บมันจะดูกลืนมากกว่านะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย โอเคปะ ถัดมานะครับผมจะ revise ให้มันมีประมาณสองเมนูก่อนแล้วกันก็คือ Stock กับ Report นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไอคอนของเขาใช่ไหมผมก็จะเปลี่ยนไอคอนนะเป็นแบบที่ผมต้องการ นะครับ คราวนี้ไอคอนเนี่ยมัน อ่ามันก็มีวิธีการแบบที่เรียกว่าเอามาทั้งชุดเลยนะครับ โดยการทำอีกก็ได้นะ คือลบนี้ทิ้งซะ แต่ว่าวิธีการนี้อาจจะเขาเรียกว่าไม่เหมาะนะครับ อันนี้ผมใช้สอน ผมทำให้มันดูหลากหลาย แต่ว่าไม่เหมาะเพราะว่าอ่าบางทีเราแบบเขาเรียกว่าอ่า มันอาจจะเป็นการโหลดเจ้าตัว component มาเยอะเกินความจำเป็นนะอันนี้ผมแบบใช้สอนก็เลยเอออยากจะทำให้ดูหลากหลายนะครับโดยการทำเป็นเขาเรียกว่า star as <coughs> แล้วก็ไอคอนแบบนี้ ลมก็คือทำการโหลดนะตัว component icon ทุกตัวที่มีอยู่เนี่ยมาให้หมดเลยนะครับ หลังนั้นเนี่ยตรงนี้แทนที่เราจะมานั่งฉีดทีละตัวทีละตัว แล้วก็สามารถ dot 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 ก็คือการทำ spreading นะแล้วก็ฉีดไอคอนนี้เข้าไป ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็จะง่ายๆสั้นๆ เวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงไอคอนอะไรเนี่ยเราสามารถก๊อปมาก็คาดหวังเลยว่ามันจะมีนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีไอคอนที่ผมกะว่าจะทำก็คือไอคอนที่เป็นตัวนี้ อ่าอันนี้ผมใส่เป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอือฮึเป็น <coughs> เขาเรียกว่าไง snake case นะฮะอันนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เอ๊ะทำไมไม่ปรากฏ ขออนุญาตดูนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ปรากฏนะ แต่พอเป็นอย่างนี้ไม่ปรากฏเหรอ นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บขอดูนะว่ามีอะไรที่ผิดปกติไหมนะครับ ก็ถูกหมดนะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปก่อนแล้วกัน ปุ๊บนะครับอ่าผมจะขออนุญาตลองเขาเรียกว่า reload ดูก่อนแล้วกัน บางทีมันอาจจะต้อง reload มันมีสองแบบนะก็คือต้อง reload กับอ่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยอ่าต้อง reload นะครับบางทีมันเพี้ยน ถัดมาต่อนะครับ ตรงนี้ก็ผมจะขออนุญาตผมจะทำการระบุว่า อ๋อ ไอ้นี่คือไอคอนนะนะครับ มันจะมี part ที่เป็น template icon แต่ว่าตัวแบบผมจะมีใส่นะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีนะอันนี้ผมจะขอจะขออนุญาตใส่ตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ เป็นคำว่า stock <coughs> stock ก็แก้คำว่า stock ละนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการโคลนอย่างนี้นะอีกชุดหนึ่งนะครับ ลบนี้ทิ้งนะ แล้วก็อันนี้ผมจะแก้เป็นว่า report ก็ key น่าจะเป็นอันที่สองห้ามห้ามชนกัน ตัวนี้เอ่อน่าจะไปเผลอลบเจ้าตัว A เมนูหายไปตัวหนึ่งนะอ่ะครบคู่แล้วนะครับโอเคไหมคราวนี้เราจะทำให้มันกดแล้วมันก็เปลี่ยนไปหน้า stock นะครับทีนี้เราต้องดักเขาเรียกว่า event ของการกดนะครับอ่าเราสามารถมาตรงนี้แล้วก็ใส่เป็น assign click เราสามารถจะทำการเขาเรียกว่าสั่งเปลี่ยนหน้าได้ในการใช้เจ้าตัวเขาเรียกว่า เราเตอร์ในเคสนี้เดี๋ยวเราจะใช้ตัว Composite เอ พี ไอ ในการทำนะครับขออนุญาตลบนี้ทิ้งก่อนแล้วมาที่ด้านล่าง <coughs> นะครับ ตรงนี้นะฮะเราจะทำการพิมพ์ constant แล้วก็พิมพ์คำว่า router นะครับเพื่อสร้าง object ที่ชื่อ router ขึ้นมานะครับ แล้วก็เท่ากับครับ แล้วก็ use นะครับ อันนี้เป็น composite เอ พี ไอ ของทาง Vue สามนะครับพูดง่ายๆมันจะเลียนแบบพวก React Hook นะครับ เป็นว่า use แล้วก็พิมพ์คำว่า router เข้าไปนะครับปุ๊บนะอันนี้ผม enter เพื่อมัน auto import ตัวเขาเรียกว่า composite เอ พี ไอ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจะเรียกง่ายๆว่า เอ พี ไอ แล้วกันนะครับปุ๊บ อย่างนี้จากนั้นเนี่ยคุณก็ต้องทำการเขาเรียกว่าทำการ return เจ้าตัวนี้ออกไป โอเคไหม ตอนนี้คุณก็สามารถกลับมาที่ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ใส่ assign คลิกนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดเพื่อจะ execute มันนะครับปุ๊บ dot push นะครับ อ่า ก็คือเปลี่ยนหน้าว่าอ๋อต้องการเปลี่ยนไปยังหน้า stock นะ อันนี้ก็ทดสอบดูว่ามันจะเปลี่ยนหน้า stock ได้จริงไหมนะครับ กดชัวนะครับ อ่า อันนี้อาจจะต้องไปที่หน้าอื่นดูก่อน เช่น อ่า ไปที่หน้านี้ก่อน login ผมกด stock นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนอะไรไหม อันนี้ก็จะไปที่หน้า stock ละนะครับ เห็นไหมนะครับ stock ละ ก็ทำแบบเดียวกันนี้กับ report นะครับ อ่า แต่ว่า อ่ากรณี report เนี่ย ผมจะทำให้ดูอย่างหนึ่ง ในกรณี อ่า view เนี่ย มันจะมีตัวแปรประเภทตัวแปร global ตัวแปร global ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องสร้างไอตัว object router ขึ้นมาแบบข้างล่างก็ได้นะครับ บางทีแบบเรารู้ว่า เอ้ย มันมีตัวแปร global อยู่นะครับ เราสามารถที่จะอ้างถึงตัวแปร global เป็น router ได้โดยการใส่เข้ามา assign เวลาเราใส่เข้ามา assign เข้าไปข้างหน้านะครับ มันจะเป็นการสื่อว่า อ๋อ เราต้องการจะอ้างถึงตัวแปรที่เป็นตัวแปร global นะทั้งหลาย แล้วก็ assign แล้วก็ router นะครับ โอเคปะแล้วก็ dot push อันเดียวกันเลยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ อันนี้ผมก็เพียงแค่จะไปที่ตรง report อันนี้ push นะครับ โอเค มันซ้อนกันอยู่นะ อาจจะต้องใส่เป็น single quote ก็ทดสอบนะครับ อันนี้ก็ report เนี่ย report นี่ไม่ไปเพราะว่าอะไรไม่มีการนิยาม route report แล้วก็ยังไม่มี component report นะครับ ก็สร้างเลยดีกว่า ผมก็จะมาที่ตรง view นะครับ แล้วก็ new component ขึ้นมาในการโคลนนี่เลยนะฮะ แล้วก็ใส่เป็นคำว่า report เข้าไป โอเค ตรงนี้ก็แก้เป็นชื่อ report นะครับ นี้ก็ใส่เป็นคำว่า report โอเค จากนั้นนะครับผมก็จะต้องทำการไปที่ตรง router นะครับ index แล้วก็เพิ่มเจ้าตัว route นะครับ definition นะครับตัวประกาศ route ของ report เข้าไปนะครับ นิยาม ไอ้ตรง secure อะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตรงนี้จริงๆ ผมขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ เพราะว่ายังยังไม่ได้สอนถึงมันจะเกี่ยวเรื่องของการทำพวก routing guard คือการป้องกันให้ user ไม่สามารถกดเข้าไปยังเขาเรียกว่าหน้าเหล่านี้ได้ตราบใดที่ยังไม่ล็อกอินนะครับ อันนั้นจะเป็นสิ่งที่เดี๋ยวจะมีสอนนะครับ เอาละอันนี้ก็ใส่เข้าไป report นะครับ โอเค อันนี้คงจะต้อง import นะครับ <coughs> เข้ามาที่ตรงบริเวณนี้มีไหมมันไม่ยอมเจนให้ต้องพิมพ์เอง ตรงนี้เราก็แก้เป็นทรงแบบดีๆก็ได้เป็น assign นะครับ ก็เป็นอย่างนี้แทน โค้ดมันจะได้ดูเป็นแบบ alias แล้วนะครับ อันนี้ก็ใส่ส่วนที่เป็น report เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ report ก็กดเข้าไปปึ๊บปึ๊บอ่า report ละนะครับเห็นไหมนะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นคำว่า content นะครับอ่าผมไม่แน่ใจว่าทำไมเป็นคำว่า content จริงๆ มันจะต้องเป็นชื่อหน้าแต่ละหน้านะ อาจจะต้องไปตรวจสอบที่แอปนิดนึงนะฮะ ตรงนี้น่าจะ อ๋อ ผมน่าจะไปทำโค้ดอะไรบางอย่าง แล้วมันตรงส่วนนี้มันโหลดผิด มันต้องเป็นแทนที่เป็น content ต้องเป็นอะไร ต้องเป็นตัว component content อย่างนี้นะฮะ นะครับ ไม่แน่ใจว่า ไปเผลอแก้ตอนไหนเนี่ย ในคลิปนี้ผมจะมีพูดอยู่แล้ว อันนี้ต้อง import เข้ามาเนอะนะครับ content นะครับ โอเค content โอเค แล้วก็ import เจ้าตัว content เข้ามานะครับ อ่า ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราจะทำเป็นลักษณะแบบ อ่า เขาเรียกว่าแบบท่าที่ผมบอกมันก็ ก็ได้นะ มันก็จะง่าย แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวค่อยทำดีกว่านะครับ มันเพื่อทำเป็นลักษณะ star ก็ได้ แต่ว่ามันต้องทำเพิ่มอีกนิดนึงครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะสไตล์เลย เพราะนี่มันเป็น default นะครับ ต้องทำเป็นลักษณะแบบ export ออกมาไม่ใช่ default และสร้าง index ขึ้นมาตัวหนึ่ง ตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ content นะ ปุ๊บ อันนี้ก็แสดงถูกต้องแล้วนะครับ อ่า โอเค ในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ปรับแต่งส่วนของเมนูนะครับ ไอคอนไอคอนได้นะครับ ถูกต้อง ไอคอนเนี่ยจะยังไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวเราแก้กันนิดนึงนะครับ มาที่ตรงเมนูนิดหนึ่งนะ ไอคอนนี่ที่ตัวนะนี่รู้สึกว่าจะใช้คำนี้เนี่ย ปุ๊บ อ่า โอเค เป็นตัวไอคอน โอเคนะ นะครับ เอาละ คลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ